สวัสดีครับพบกับ WTSP วันที่สองนะครับ ช่วงคู่หูตลอนทัวร์ตอนนี้ เอออยู่กับเกม Everybody Marble กับคุณก๊อตนะครับ
โอ้คุณเอิร์ธครับครับผ่านทาง
อาจจะเออโอ้โห
นั่นนั่นแปดใครวะของเอิร์ธนี่หว่า ซื้อต่อสิครับ
นั่นคุณทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เรา เราเราเป็นพวกไม่ยอม
คุณ คุณไม่รอดแน่
อันนั่นจะสร้างอีกแล้ว
เดี๋ยวคุณจะเจอแลนด์มาร์คผม
อันนั้น
เออคุณครับ
นั่นไงเร็วๆขายมา
โอ้ยคุณ แป๊บนึงแป๊บนึง
ขายแลนด์มาร์คมาเลย
หยุดเลยครับ ไม่ขายครับ ใครจะขายแลนด์มาร์ค ติง ผมไม่แลนด์มาร์ค
นึกว่าจะขายแล้วนะแลนด์มาร์ค
ผมไม่ขายหรอกแลนด์มาร์ค ผมขาดตังค์แค่
โอ้
สี่เค เอง
สี่เค
ชมงานกลางปีไม่มีโถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเย้โลดดูให้เสียวเลยซ้ายขวา
เอาพี่เอิร์ธโดนผมซื้อครับ
คุณอ่าขอบคุณครับ
นี่ครับนี่
ให้ตังค์ผม
แล้ว
แต่ก็เอาดาวผมไป
ผมไม่กลัวเอาดงเอาดาวไม่เคยกลัว เราเป็นพวกเล่นแบบมั่วๆแพ้ชนะ
อะไรอะ ดาวหรือก้อนเมฆอะเนี่ย
อืมอันไหน
อ้าว คุณจะเจอผมแล้ว ผมเหลือแค่
อ้าวสองเอ็มโอ้โห ทำไงดีวะกรู นี่นี่
เอาแล้วครับไหนขอดูหน่อยแลนด์มาร์คที่โอ้ ดาวเป็นรูอ่ะ เฮ้ย
ใคร โอ้โห
คุณก๊อตครับ ผมว่าผมแพ้คุณละ มันจะมีโอกาสรอดอยู่มันเหลือเมืองเดียวเอง อ่ะ ลองดูก็ได้
ขายมา นี่แหละเหลือเหลือเมืองไหนครับพี่
เมืองเนี่ยครับ
โอ้โหเมืองเดียวนะครับเมืองเดียว
ผมแพ้ครับ
แพ้แน่ๆครับไม่ต้องกลัวครับ
อย่างนี้ ไม่เหลือครับ
แพ้แบบใสใสๆอ่ะเออ
หืม
คุณเอิร์ธครับสามสิบเคน่าจะล้มละลายไปเลยนะ
ผมผม ผมเหลือสามร้อยสามสิบเคครับ
ครับครับสามร้อยสามสิบเคก็ได้ผมไม่เถียง คุณกู้ธนาคารมาเลย
อือหือ
สิบเคนะครับสิบเค
ครับ
อย่าโชคไหล
คุณผู้ชมครับเนื่องจากผมปิดเสียงนะครับ เพราะว่ามันหนวกหูใช่ไหมครับ คุณก๊อตใช่ไหมครับ มันหนวกหู
ครับครับยังไงก็ได้ครับ
อุ้ยดาวคุณก๊อตเท่อะ
เร็วครับพี่ครับ
ผมจะเร็ว ผมจะรีบรีบรีบแพ้ครับ
โอ้ยจำนวนกันไม่พอครับ คุยสามนะเขา
มันก็ไม่พอแล้วครับ เพราะมันเหลือสิบเคครับตอนนี้ เฮ้ย จบแล้วครับ
โอ้ยขอล้มละลายแพ้ผมแล้วครับ
อือหือ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวมาก่อนครับ งั้นก็จบ part นี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณก๊อตสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
โอเคครับ